สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาทดลองยิง ปืนบีบีกันแบบชักยิงนะครับ ฮะ เราทดลองยิงกันนะฮะเดี๋ยว นี่ผมใส่ไป 4-5 นัดเองนะฮะใส่บรรจุกระสุนนะครับ ครับ แจ็คนะครับ นี่นะฮะใส่กระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ชักยิงครับเดี๋ยว เข้าอยู่นู้นนะครับ ใช้ได้นะฮะ ความแม่นยำก็พอทนนะ อันนี้ลูกไม่ออก ไม่ออกบอกว่า ต้องเช็คนะครับสงสัย ลูกไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงฮะแก้ปัญหาก่อน ลูกออกแล้วนะฮะต้องเอาซองกระสุนออกแล้วก็ตบเข้าไปใหม่นะครับ นะ ความแม่นยำก็ถือว่าพอทนนะครับ อ๋อใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยว ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวจะให้จะโชว์ผลงานให้ดูครับ โอ้ใช้ได้ จะหลุด จะหลุด จะหลุดฮะเดี๋ยวก่อน โอเคเนี่ย น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมปลดซองกระสุนก่อนนะฮะเช็คก่อน หมดแล้วจริงๆด้วยนะฮะ โอเคเราไปดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมเล็งที่เป้าอันนี้นะฮะ ผมเล็งนี่คือเป้าอันนี้ที่ผมเล็งนะฮะคือเป้าอันนี้นะฮะซึ่งมันก็เข้ากับมันก็เข้าตรงกลางเม็ดหนึ่งแล้วก็เข้าตรงนี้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 ซึ่ง ระดับปืน ราคาบีบีกันราคาถูกขนาดเนี้ยยิงได้ก็ถือว่าผมถือว่าใช้ได้แล้วนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ